ทุกคน ซื้อของสุดสัปดาห์จ้ะ มันก็จะประมาณนี้จ้ะ สวัสดีจ้าทุกคน หลังจากที่พรไปซื้อของมาแล้วนะจ๊ะเนาะ พรก็จะมาผัดผักจ้ะ ผัดผักง่ายๆนะจ๊ะเนาะ ผัดผักรวมจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผักรวมนะจ๊ะเนาะ พริกกับกระเทียมจ้ะ ใครไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมูจ้ะ เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยนะจ๊ะเนาะ จ้ะทุกคน มาเอาน้ำมันใส่กระทะเลยนะจ๊ะเนาะ น้ำมันนิดหน่อยจ้ะ พรจะชอบผัดใส่พริกนะจ๊ะเนาะ พริกนิดหน่อยจ้ะ ใส่พริกใส่กระเทียมจ้ะ บางคนเขาก็จะไม่ใส่พริกนะจ๊ะเนาะ กระทะร้อนแป๊บนึงนะจ๊ะเนาะ กระทะร้อนนะจ๊ะทุกคน เราใส่พริกลงไปเลยนะจ๊ะ ผัดให้หอมนะจ๊ะเนาะ ผัดให้เหลือง แล้วก็เอาหมูใส่นะจ๊ะเนาะ เอาหมูใส่เลยจ้ะ จ้ะ หมูสุกแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยเลยนะจ๊ะเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ น้ำมันหอย น้ำมันหอยแล้วก็ซอสนะจ๊ะเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ผงปรุงรสจ้ะ ใส่ลงไปนะจ๊ะเนาะ น้ำตาลจ้ะ ขาดไม่ได้น้ำตาลนะจ๊ะเนาะ ผัดผักใส่น้ำตาลจ้ะ หลังจากนั้นเอาผักใส่เลยนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ แครอทกับบรอกโคลีใส่ไปเลยจ้ะก่อน หัวหอม เดี๋ยวพริกค่อยใส่ทีหลังนะจ๊ะเนาะ พริกหยวก บรอกโคลีกับแครอทได้ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เอาผักอันนี้ใส่เลยจ้ะ พาปริก้าเนาะ พริกหยวกนะจ๊ะเนาะ เผ็ด ใส่ลงไปจ้ะ ไม่ต้องให้เขาสุกมากนะจ๊ะเนาะ ผัก ผัดกินง่ายๆ นะจ๊ะเนาะ ปกติก็ไม่ค่อยใส่ดอกจ้ะเนื้อหมู จะกินแต่ผักเนาะจ๊ะเนาะ เสร็จ ง่ายๆ ผัดผักง่ายๆ จ้ะ ผักรวม สไตล์ยายพรจ้ะ เดี๋ยวพรจะเอาใส่จานนะจ๊ะเนาะ ตักใส่จานเลยจ้ะ โอเค เทเลยนะจ๊ะเนาะ เสร็จแล้วจ้ะทุกคน ผัดผักง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ เสร็จ ผัดผักจ้ะ นี่เนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเตรียมข้าว เดี๋ยวเราไปกินกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเสร็จแล้วจ้ะ นี่จ้ะทุกคน ผัดผักเสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะ ผัดผักง่ายๆ จ้ะ เดี๋ยวพรขออนุญาตไปกินก่อนนะจ๊ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะจ๊ะเนาะ ที่เตรียมไว้จ้ะ โอเค ขอบคุณทุกคนเนาะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามารับชม เข้ามากดติดตามให้พรเนาะจ๊ะเนาะ พรก็มาไม่มีอะไรแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า